สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nonstop Investment ช่องที่จะนำเนื้อหาสาระการลงทุนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น กองทุน ทองคำ เงินแท่ง คริปโต และสินทรัพย์อื่น ๆ ที่น่าสนใจมาเล่าให้เพื่อน ๆ ฟัง เอาละครับ เราไปเข้าเนื้อหาสาระที่น่าสนใจในวันนี้กันดีกว่าค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่หลายคนอาจจะกังวลอยู่นะคะ คือความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้เลย นั่นก็คือความตึงเครียดระหว่างจีนกับไต้หวัน
ครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาลองวิเคราะห์กันดูในลักษณะของเอ่อ scenario analysis หรือฉากทัศน์สมมุติ
คือเราจะมาเจาะลึกกันว่า ถ้าสถานการณ์มันลุกลามไปจนถึงจุดที่เลวร้ายที่สุดจริง ๆ เนี่ย โลกการเงินการลงทุนของเราจะเจอกับอะไรบ้าง
ใช่ครับ ต้องย้ำกันอีกทีว่านี่ไม่ใช่การทำนายนะครับ แต่เป็นการเตรียมความพร้อมทางความคิดเพื่อประเมินผลกระทบ
งั้นเรามาเริ่มที่สมมติฐานกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ว่าในฉากทัศน์ของเรามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
โอเคครับ สมมติฐานหลักๆก็คือ หนึ่ง. จีนเปิดปฏิบัติการทางทหารต่อไต้หวัน
แล้วไต้หวันก็สู้กลับเต็มที่
สู้กลับเต็มที่เลยครับ โดยมีสหรัฐคอยสนับสนุนเรื่องอาวุธกับข่าวกรองอยู่เบื้องหลัง แต่ที่สำคัญคือสหรัฐจะไม่ส่งทหารเข้ารบโดยตรง
อ๋อ แต่จะไปใช้วิธีอื่นแทน
ใช่ครับ จะใช้มาตรการคว่ำบาตรจีนแบบเต็มรูปแบบ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือ ความขัดแย้งนี้จะยืดเยื้อ ไม่ได้จบในวันสองวัน แต่เป็นหลักหลายเดือนขึ้นไปครับ
โห แค่ฟังสมมุติฐานก็หนาวหราวร้อนๆแล้วค่ะ คำถามแรกเลยนะคะ ถ้ามันเกิดขึ้นพรุ่งนี้เลย ตลาดการเงินทั่วโลกจะเกิดอะไรขึ้นในชั่วโมงแรก ๆ ค่ะ
จะเกิดสึนามิทางการเงินเลยครับ ที่เราเรียกกันว่าภาวะ risk off
Risk off คือทุกคนเทขายสินทรัพย์เสี่ยงทิ้งหมดเลย
ทิ้งหมดเลยครับ นักลงทุนจะหนีห่างจากความเสี่ยงแบบไม่คิดชีวิต ตลาดหุ้นในเอเชียตะวันออกนี่คือศูนย์กลางเลยครับ จีน ฮ่องกง ไต้หวัน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้
กลุ่มนี้คือโดนก่อนเพื่อนเลยใช่ไหมคะ
โดนก่อนและหนักที่สุดครับ อาจจะถึงขั้น crash ได้เลย
แล้วฝั่งตะวันตกอย่างอเมริกาหรือยุโรปล่ะคะ จะรอดไหม
ไม่รอดครับ ก็จะถูกเทขายหนักเหมือนกัน เพราะความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจมันสูงมาก
แล้วถ้าเจาะไปที่กลุ่มหุ้นล่ะคะ กลุ่มไหนจะโดนทุบหนักเป็นพิเศษ
กลุ่มที่เรียกว่า cyclical stocks ครับ หรือหุ้นวัฏจักร
หุ้นวัฏจักร อธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าคืออะไร
คือหุ้นที่อิงกับการเติบโตของเศรษฐกิจครับ แบบว่าเศรษฐกิจดี หุ้นกลุ่มนี้ก็จะดีตามไปด้วย
อ๋อ อย่างพวกอุตสาหกรรมหนัก สินค้าฟุ่มเฟือย รถยนต์หรือท่องเที่ยวแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ พอคนรู้สึกว่าอนาคตไม่แน่นอน เขาก็จะหยุดใช้จ่ายกับของพวกนี้ก่อนเลย เก็บเงินสดไว้ก่อนดีกว่า
แล้วดัชนี วี เอ็กซ์ ที่เขาเรียกว่าดัชนีวัดความกลัวเหรอคะ
โอ้โห ตัวนั้นจะพุ่งทะยานเลยครับ อาจจะไปแตะระดับเดียวกับตอนวิกฤตการเงินปี สองพันแปด หรือช่วงโควิดระบาดใหม่ ๆ เลยก็ได้
แต่ในวันที่ตลาดแดงเถือก ก็น่าจะมีหุ้นบางกลุ่มที่พอจะยืนอยู่ได้หรือที่เรียกว่าสวนกระแสได้บ้างใช่ไหมคะ
มีแน่นอนครับ กลุ่มที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ
พวกบริษัทผลิตอาวุธ
ใช่ครับ เพราะทุกประเทศจะรีบเพิ่มงบประมาณกลาโหมกันทันที อีกกลุ่มที่น่าสนใจคือ Cyber Security
ความปลอดภัยทางไซเบอร์
ครับผม เพราะสงครามสมัยใหม่มันไม่ได้รบกันแค่ในสนามรบจริงแล้ว แต่มันสู้กันในโลกไซเบอร์ด้วย แล้วก็อาจจะมีหุ้นพลังงาน หรือเหมืองแร่บางตัวที่ได้ประโยชน์จากราคาที่พุ่งสูงขึ้น
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้พอทุกคนเทขายหุ้น เงินก้อนมหึมาเนี่ย มันจะไหลไปไหนต่อคะ
เงินมันก็จะวิ่งหนีตายไปหาที่หลบภัยกัน ที่เรียกว่า safe haven
สินทรัพย์ปลอดภัย
ครับ สินทรัพย์แรกที่คนนึกถึงเลยก็คือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ เยอรมนี หรือสวิตเซอร์แลนด์
พอคนแห่ไปซื้อ ราคาก็สูงขึ้น ผลตอบแทนหรือยิวก็จะลดลง
ถูกต้องครับ ส่วนในตลาดค่าเงินนี่ชัดเลย เงินดอลลาร์สหรัฐจะแข็งค่าขึ้นพรวดพราด ในฐานะสกุลเงินหลักของโลก
สวนทางกับเงินหยวนของจีนกับดอลลาร์ไต้หวัน
สองสกุลนั้นจะอ่อนค่ารุนแรงเลยครับ ส่วนเงินบาทบ้านเรากับสกุลเงินอื่นในเอเชีย ก็มีแนวโน้มจะอ่อนค่าตามไปด้วย จากภาวะเงินทุนไหลออก
แล้วสินทรัพย์ขวัญใจมหาชนอย่างทองคำกับน้ำมันล่ะคะสองตัวนี้เวลาเกิดเรื่องทีไรวิ่งก่อนเพื่อนทุกที
ราคาน้ำมันดิบกับก๊าซธรรมชาตินี่จะพุ่งขึ้นแรงแน่นอนครับ เพราะตลาดจะกังวลว่าเส้นทางขนส่งพลังงานจะถูกรบกวน โดยเฉพาะช่องแคบไต้หวัน
อืม เส้นเลือดใหญ่เลย
ใช่ครับ ส่วนทองคำก็จะกลับมาทำหน้าที่เป็นหลุมหลบภัยที่แข็งแกร่ง ราคาก็จะปรับตัวสูงขึ้นเช่นกัน
พอพูดถึงช่องแคบไต้หวันนี่ เป็นอีกจุดที่น่ากังวลมากเลยนะคะ เพราะเป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญมากๆของโลกเลย ถ้ามันถูกปิดขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ลองนึกภาพตามนะครับว่า ช่องแคบไต้หวันเนี่ยคือเหมือนสี่แยกใหญ่ใจกลางเมืองของการค้าโลก
อ๋อค่ะ
เรือขนส่งสินค้าประมาณครึ่งหนึ่งของโลกต้องผ่านเส้นทางนี้ ถ้าสี่แยกนี้ถูกปิด การจราจรการค้าโลกก็เป็นอัมพาตทันที
แล้วบริษัทเรือต้องทำยังไงคะ
ก็ต้องเปลี่ยนไปใช้เส้นทางที่อ้อมกว่าเดิมมากครับทำให้ทั้งต้นทุนและเวลามันเพิ่มขึ้นมหาศาล แล้วค่าเบี้ยประกันภัยเรือกับสินค้าก็จะพุ่งเป็นจรวดเลย
สุดท้ายภาระทั้งหมดก็จะถูกผลักมาที่ผู้บริโภค
แน่นอนครับ มันจะสะท้อนมาที่ราคาสินค้าปลายทาง ทำให้เงินเฟ้อทั่วโลกพุ่งกระฉูดได้เลย
โอ้แค่เรื่องแรกก็สาหัสแล้วนะคะ แต่เรายังไม่ได้พูดถึงหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย นั่นก็คืออุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ ดิฉันว่านี่คือจุดตายของวิกฤตนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นี่คือจุดเปราะบางที่สุดของเศรษฐกิจโลกยุคใหม่เลยเซมิคอนดักเตอร์หรือชิปเนี่ย มันคือสมองของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แทบทุกชนิด
ตั้งแต่สมาร์ทโฟนที่เราใช้ คอมพิวเตอร์ ไปจนถึงรถยนต์ไฟฟ้า
ใช่ครับ รวมถึงเซิร์ฟเวอร์ เอ ไอ ที่ขับเคลื่อนเทคโนโลยีอย่าง ChatGPT ด้วย และไต้หวัน โดยเฉพาะบริษัท ที เอส เอ็ม ซี คือศูนย์กลางการผลิตชิปขั้นสูงของโลกแบบผูกขาดเลย
ถ้าโรงงานในไต้หวันหยุดชะงัก ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม
โลกจะเข้าสู่ยุคขาดแคลนชิปครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ทันทีครับ มันคือการชะงักงันของซัพพลายเชนเทคโนโลยีทั้งโลก
ความเสียหายมันจะมหาศาลขนาดไหนคะ พอจะประเมินเป็นตัวเลขให้เห็นภาพได้ไหม
มีงานวิจัยที่ประเมินไว้นะครับว่า แค่การปิดล้อมไต้หวันเฉยๆ ยังไม่ถึงกับรบกันเต็มรูปแบบ ก็อาจสร้างความเสียหายให้เศรษฐกิจโลกได้หลายเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี โลกแล้ว
หลายเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี โลกนี่คือหลายล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นสงครามเต็มรูปแบบ ความเสียหายอาจพุ่งสูงถึงระดับ สอง หลักของ จี ดี พี โลกในปีแรกเลยทีเดียว
สองหลัก สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปของ จี ดี พี โลก คือถ้าจะให้พูดง่ายๆ มันแปลว่าราคา iPhone รถยนต์ไฟฟ้า หรือแม้แต่ตู้เย็น อาจจะแพงขึ้นแบบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วอาจจะไม่มีของให้ซื้อด้วยซ้ำแบบนั้นเลยหรือเปล่าคะ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากครับ มันคือผลกระทบที่ทุกคนจะรู้สึกได้โดยตรงเลย บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ทั่วโลก ต้องชะลอการผลิต ทบทวนแผนผลิตภัณฑ์ใหม่ คือมันการหยุดนวัตกรรมของทั้งโลกเลย
ฟังแล้วน่ากลัวจริง ๆ ค่ะ ทีนี้เราลองขยับภาพมาดูใกล้ตัวขึ้นอีกหน่อย ผลกระทบกับประเทศในภูมิภาคนี้โดยตรงทั้งจีน ญี่ปุ่น แล้วก็อาเซียนกับไทยเราจะเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับจีน ในฐานะคู่ขัดแย้งโดยตรง ตลาดหุ้นคงเผชิญแรงเทขายมหาศาล อาจโดนคว่ำบาตรเพิ่มเติม การส่งออกชะลอตัว
ส่วนไต้หวันก็คือผู้ที่เสียหายหนักที่สุด
อันนั้นแน่นอนครับ เสียหายรุนแรงที่สุดทั้งทางกายภาพและเศรษฐกิจปุ่นจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากมากครับ ความเสี่ยงด้านความมั่นคงจะสูงขึ้นทันที รัฐบาลอาจต้องเพิ่มงบประมาณกลาโหม เศรษฐกิจก็จะได้รับผลกระทบจากการค้าที่ชะลอตัว
แต่ในวิกฤตของญี่ปุ่นก็อาจจะมีโอกาสสำหรับหุ้นบางกลุ่ม
ใช่ครับ หุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของญี่ปุ่น อาจจะได้รับความสนใจขึ้นมา
แล้วบ้านเราล่ะคะ อาเซียนกับไทยจะโดนลูกหลงหนักแค่ไหน
ผลกระทบกับเราเป็นเหมือนดาบสองคมครับ ในระยะสั้นเนี่ยเราเจ็บตัวแน่นอน
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าการส่งออกไปจีน ญี่ปุ่น ไต้หวัน ซึ่งเป็นคู่ค้าสำคัญของเราจะชะลอตัว การท่องเที่ยวจาก สาม ประเทศนี้ที่เป็นรายได้หลักก็จะหดตัวลง เงินลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ หรือ เอฟ ดี ไอ ก็อาจจะชะลอไปด้วย
ฟังดูมีแต่ผลเสียนะคะ
นั่นคือระยะสั้นครับ แต่ถ้ามองในระยะกลางถึงยาวอาจจะมีโอกาสซ่อนอยู่
โอกาสที่ว่าคืออะไรคะ
คือโอกาสจากการย้ายฐานการผลิตครับ เมื่อบริษัททั่วโลก ตระหนักว่าการพึ่งพาฐานการผลิตในจีนและไต้หวันมันเสี่ยงเกินไปแล้ว
อ๋อ ก็จะเกิดกลยุทธ์ที่เรียกว่า China plus one แล้วว่า Taiwan plus one
ถูกต้องครับ ซึ่งถ้าไทยเราสามารถดึงดูดนักลงทุนได้สำเร็จ เราอาจจะกลายเป็นหนึ่งในผู้รับประโยชน์รายใหญ่ จากการจัดระเบียบ supply chain โลกครั้งนี้ได้เลย
ฟังมาทั้งหมดแล้วเป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนและน่ากังวลมากจริง ๆ ค่ะคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้ฟังก็คือ ในฐานะนักลงทุนเราควรจะเตรียมตัวหรือปรับมุมมองกับเรื่องนี้ยังไงดีคะ
หัวใจสำคัญที่สุดเลยนะครับ คือ อย่าลงทุนโดยพยายามเดาสงคราม
อย่าไปแทงว่าจะเกิดหรือไม่เกิด
ใช่ครับ เพราะมันเป็นไปไม่ได้และเสี่ยงเกินไป แต่เราควรใช้สถานการณ์สมมุตินี้ เพื่อหันกลับมามองพอร์ตของตัวเอง แล้วทำสิ่งที่เรียกว่า stress test
Stress test ก็คือให้ลองจินตนาการสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดว่า ถ้าพอร์ตเราเป็นลบหนักๆ สัก สามสิบ-สี่สิบเปอร์เซ็นต์เรายังรับไหวอยู่ไหม แบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ลองถามตัวเองว่า พอร์ตของเรากระจุกตัวอยู่ในจีน ไต้หวัน หรือเอเชียตะวันออกมากเกินไปหรือเปล่า ถ้าใช่อาจจะต้องเริ่มคิดถึงการกระจายความเสี่ยงไปภูมิภาคอื่น
เช่นสหรัฐหรือยุโรป
ครับ หรือกระจายไปสินทรัพย์ประเภทอื่น ที่ผันผวนน้อยกว่า อย่างเช่น ตราสารหนี้คุณภาพดี หรือทองคำ
แล้วเรื่องการบริหารสภาพคล่อง หรือการถือเงินสดไว้บ้าง ก็น่าจะสำคัญมากในสถานการณ์แบบนี้
สำคัญอย่างยิ่งครับ การมีเงินสดในมือในสัดส่วนที่เหมาะสม มันไม่ใช่แค่เกราะป้องกันยามฉุกเฉินนะ
แต่มันคืออะไรคะ
มันคือกระสุนที่เราจะเก็บไว้ใช้ช้อนซื้อสินทรัพย์ดีๆ ในวันที่ตลาดตื่นตระหนก จนเทขายของดีออกมาในราคาถูกเหลือเชื่อ
เป็นโอกาสในวิกฤตจริงๆ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเรามองข้ามช็อตวิกฤตนี้ไป โลกหลังสงครามจบลง มันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรในมุมมองของนักลงทุนคะ
โลกจะเปลี่ยนไปอย่างถาวรเลยครับ เราจะเห็นการลงทุนมหาศาลเพื่อสร้างโรงงานผลิตชิป นอกเอเชีย ทั้งในอเมริกาและยุโรป เพื่อลดความเสี่ยง
เพื่อกระจายความเสี่ยงออกจากไต้หวัน
ครับผม งบประมาณด้านการป้องกันประเทศ และความมั่นคงทางไซเบอร์จะเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด บริษัทที่ปรับตัวได้ และอยู่ในอุตสาหกรรมที่เป็นเมกะเทรนด์ของโลกใหม่เหล่านี้ จะเป็นผู้ชนะในระยะยาวครับ
พอจะสรุปได้ว่าความขัดแย้งนี้เป็นเหมือนโดมิโนตัวแรกที่สามารถล้มทับโดมิโนตัวอื่น ๆ ต่อไปได้ทั้งระบบเศรษฐกิจโลกเลยทีเดียว
ใช่ครับ แต่สำหรับนักลงทุนรายย่อย สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่การทำนายอนาคต แต่คือการสร้างพอร์ตที่แข็งแกร่ง และยืดหยุ่นพอที่จะทนทานต่อสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันได้
การกระจายความเสี่ยง การมีสภาพคล่อง และการมองหาโอกาสในระยะยาว
นั่นคือหัวใจของการเอาตัวรอดและเติบโตในโลกที่ผันผวนครับ
และนั่นก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามสำคัญทิ้งท้ายเอาไว้ให้ขบคิดกันต่อนะคะว่า ในโลกที่โครงสร้าง supply chain กำลังจะถูกจัดระเบียบใหม่ครั้งใหญ่ จากความขัดแย้ง อะไรคือปัจจัยที่จะกำหนดว่า ประเทศหรืออุตสาหกรรมใดจะเป็นผู้ชนะในทศวรรษหน้า และมันจะเปลี่ยนนิยามของคำว่าการลงทุนที่ปลอดภัย ที่เราเคยเชื่อกันมา ไปตลอดกาลได้อย่างไร ถูกใจเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่อง Nonstop Investment เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา หุ้นสินทรัพย์น่าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับ และนอกจากนี้หากคุณสนใจในการลงทุนผ่านแอปพลิเคชัน Dime หรือ Webull สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อรับสิทธิพิเศษและหุ้นฟรีได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ เราพบกันใหม่ครับ